สวัสดีค่ะทุกคน ไปเบิ่งยายแล้วมาแต่ไสแต่ยายนี่บ่
มันจะมีเหรอน้ำเสีย
มันอิหยัง
มันแซ่บอ่ะ
ก็บ่เอิ้นน่ะสิไปถ่ายคลิป
จังส่วนโอ้ยมันหกมันอยู่หัวน้าหกลื่น
บ่อ่านมันมาไปกับยายอำพะนะมันเกียกมาลูกงูเกกมา
กูว่ากับอัน นี่บ้านน้าอยู่แล้วมันตัดไม้ต้นมัง เขามากนเอา
เอามาเอาต้นที่เพิ่นห่อไว้อะ
เออ
เพิ่นซื้อบ่
เพิ่นนั่น ประมูลเอา มาสามารถ จ้างรถเข็นมือละ7,000จ้างคนงานหาหกคนมือละสี่มือละ500
ซื้อต้นจักบาทบัดนี้
ประมูลเอาไหม
เออมีแต่ต้นงามๆดิ
เออ
มีแต่ต้นแบบว่า
เพิ่นมาเอาตัวมือแล้วเอาไปซ้ำไว้แล้วบัดนี้เขาขายต่อ
อ๋อ
แล้วรถเข็น มือละ7,000ไง มันหน่อยต้นเห็นบ่ คนรอบบ้านแล้วก็ลูกยกขึ้น
เจ้าเพิ่นสิเอาไปไว้จังไดเด้เนาะ
ไปทำไว้แล้วขายต่อ
ต้นละหมื่น
เขาได้ราคาดีดิ
ต้นมั่งมี
อืม
หรือบักมุงมัง
เอ้ยเราข่อยก็ก้นข่อยตัดเอาพื้นเหมือนทันนี้ต้นงามๆมันเขามีบ่ย้ายอยู่นี่พะนะ
เอาเพิ่นคือได้มาเฮ็ดยายเพิ่นเป็นเจ้าคนรับซื้อบ่
เพิ่นกับพ่อใหญ่ซอถือกัน
หรือว่าประมูลเอา
จับพ่อใหญ่ซอเออประมูลเอา
อ๋อ
เอาต้นมุงมังเอาแต่ต้นมังดิ ต้นมันป่าก็เอา คือว่าเลี้ยงหูจักกอยเกยหูจักหมดน่ะ บ้านน้าเนาะบ้านน้าไง
เบิ่งค่ะทุกคน อันนี้คือมันหยังบ่รู้ดอกยาย
มันอีกจอมต้น
แต่จับเบิ่งก็ได้ยาย
อืม อันนี้มันดำ อันนี้มันอีกจอมต้น
มันเป็นเคียจังไดบัดนี้
กินแล้วหวานแล้วปลูกไว้เราเคี้ยมันเนี่ยนั่นแหละมันใบน้อย
อ๋อ เขาว่าไปทางธงพญวิทย์พุ่น
ทางถูกมันไม่ได้ไป แล้วสินแล้วยังสิไป ก็กลายไปบ้านเนี้ยนาจากเลยไปพอแล้วแล้ว ไม่ถามกันซ้ำที่รถสวนกัน
ไปเฮ็ดอิหยัง
เอาเอ็ดเวียกบ่เอ็ดเวียกเฮ็ดดอก
อืม
เอาไปเก็บกากเก่าเก็บหยังไว้ซั่นล่ะ
มันตกต้น
ไม่พาเลี้ยวเจ้าเนาะอ่านค้าเดียว
เร็วอยู่ดิ
เออ
บ่าย 2มันทักมาเหรอ
เอามามันก็สิบ่
ว่าไงพ่อใหญ่มันเป็นวันธรรมดาหรือเปล่า
บ่มันนั่นบ่ได้รอพ่อใหญ่แหม
ของเฮาแหม ของเฮามันวันธรรมดาแหม อันนี้วันหยุดหรือเปล่าบ่เออ มันนั่น ดูค่ะทุกคน มันตองต้น เคยเห็นกันบ่ ต้มบ่ นึ่งแล้วก็กินกับน้ำตาล
อันนี้มันคือฟื้น มันฟื้นไวเด้อ สิมีกัน
แล้วแข็งแรงเนาะ มันตอกต้น
เดี๋ยวมันสิเซากินเหล้าบัดนี้
เดี๋ยว นี่เกี่ยวหยังกับขาล่ะ
ว่าบักขวัญมา บักขวัญว่า โอ้ย พะนะ บักขวัญย่านอยู่เว้ย
มันก็เจือดไปแล้วเนาะ
มันวางไว้ต้นมูก มันหันมันเลยตัดจั่งใดบุล่ะว่าซั่นเนาะ มันเที่ยงพรน่ะดี มันก็สิคาเจ็บตัวว่าซั่นเนาะ เอาลูกนอนไว้ห่มกับรถ
ไปเฮ็ดอีหยังหั่น ตัดไม้
ตัดไม้ลุงเทียงลุง อ๋อ ได้มื้อละรถกับลูกกับเมียนั่น
ไปเหมาของผู้ใดอะ
ของป้าแดงอยู่สวนนี่แหม สวนน้องกอก ซื้อมื้อหนึ่ง
ได้เท่าใดบุเนาะ คือได้ คือซื้อหลายแท้พ่อใหญ่
ไม้ก็หลายเติบอยู่
มันได้กำไรอยู่บ่
ล่ะ
มัน
มันไม่มี มันไม่มี มันไม่มี
มันไม่มี ได้มันเท่านี้
ไปบ่ถืกหม่อง มื้อจั่งเอาใหม่
มื้อก็เข้าวัดเด้อเนาะ
แล้วละ
ไป
มันหิวน้ำ มันยังกินดี
ยายไปเอามันมาค่ะทุกคน
โอ้ยเนาะ นี่อันนี้เหรอ เราพูดตำอยู่
จากบุ้ยผู้ใดตำ มีแต่เจ้าละย่างตำอยู่นี่ อีหลี
ตำเอา ตำเอานี่เนี่ย
พี่ต้องมาทางพี่
ง่ายเว้ย อันนี้ก็ตำ ย่างมาก็ตำนี่
มันตอกต้น อากาศดีมากค่ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศ
อย่าดำกับอันยุงเข้ากัน เข้ากันผู้ใดย่างไป หน้าเขาเอียดนั่นสิ
ไม่ไกลปานใดก็ฮ้องใส่เพิ่น
ทำไมเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นตา
ไปค่ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศรอบบ้าน ทำอะไรจ้ะ เออ น้ำคือขุ่นแท้ ว่าสิล้างถ้วย เกือบสิไม่เปิดแซ่
เอ๊ะ ไม่เป็น
ล้างถังบ่ บรรยากาศยามเย็น ดูบ้านคุณยายนะคะทุกคน อากาศดี มาตนา ฮะ เบิ่งเขายัง เขาสิเบิ่งเขาแล้ว
มาลองงองแงง มาลองงองแงง เด็กอันนั้น
โอเค
อันนั้นตัวเนี้ย มาลองงองแงง ก็มาลองงองแงง
คุณโทรศัพท์เจ้า
งองแงงก็มาลอง
ยาย เดี๋ยวไปเบิ่งเด็กน้อยจุดโคมก่อนปะ บิ๊กอย่าเพิ่ง โอเคค่ะ ทุกคนไปเบิ่งเพิ่นเด็กน้อยจุดโคมนะจ๊ะ <laughs> กูถ่ายเอาเบิดได้ล่ะ